คือคนน่ะคนเขาเขาเขาเห็นเราเป็นตลกอะแต่บางทีเขาอินกับความเป็นตลกของเราเยอะเกินไป
อ่าอ่า
เราก็เล่นตลกสนุกสนานเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วคนที่อินอินแบบนี้เยอะมากนะครับมีปาแก้วมาบนเวทีก็มี แต่อันนี้หนักสุดเลยผมกำลังเล่นเล่นก็เล่นมุกอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับมีด่านตำรวจ มีด่านแล้วก็เนี่ยเมาแล้วดูผมเสร็จกินเหล้าไม่เจอด่านจอดนอนข้างๆด่านนะไม่ต้องขับไปเดี๋ยวตำรวจจับอะไรเงี้ยผมก็เล่นคนดูก็ฮาบึ้มบั้มบึ้มบั้มสนุกสนานสักพักลงมากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่เขาเดินมาเลย <coughs> เมื่อกี้มึงพูดอะไรวะ อ๋อเล่นมุกครับพี่ โอ้เอ๊ะเดี๋ยวยิงกับบานแม่งเลย
อ่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาไปออกอีเวนต์ตามต่างจังหวัดมากกว่าไปเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยแฟนๆก็จะมาขอถ่ายรูปก็เจอคล้ายๆกับพี่แตนเนี้ย
ครับ
เออว่า
ก็กระชากเลยคนเมาก็เหมือนกันกระชากมาแล้วขอถ่ายรูปแล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่มีแหละแต่ยืนคู่กับเราอย่างเงี้ยอ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ย
เออเหมือนเหมือนเหมือนเราเลย
เออไหนกล้องครับเออนั่นดิกล้องกล้องใครอะกล้องใครอะกล้องกล้องใครอะกล้องใครอะกล้องใครถ่ายดิถ่ายดิ
มึงไปงานเดียวกูปะเนี่ย ใหญ่เข้ามา ใช่ดิ
อันนี้เรื่องจริงเจอทุกคน
ถ่าย
ใช่เห็นไหม
แล้วแล้วล็อกล็อก
ลากมาแต่ไม่รู้กล้องใคร
ล็อกแขนแน่นเลยนะถ่ายดิถ่ายดิไหนกล้องครับได้กล้องใครอะถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
เออ ใช่ดิ ถ่าย
เออใครก็ได้ใครก็ได้ใครว่างๆอยู่
เออ
และถ้าไม่ไปก็กระชากแต่เราก็ต้องยืนยิ้มยิ้มอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าก็คีปลุกไว้
เห็นไหม คนเดียวคนนั้นคนเดียวแน่เลย
เราก็จะอาศัยแบบว่าเออมองหาทีมสตาฟ
ครับ
ส่งสายตาไปแล้ว อย่างเงี้ยแล้วก็ให้สตาฟพาขึ้นรถไป
อ่า
ก็จะเจอเรื่องราวประมาณนี้มากกว่า
ตลกจะโดนบ่อยอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นตลกให้ดูหน่อยดิ
ตลกคือ อ่า คืออาชีพพวกผมเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาชีพที่คนเห็นแล้วอยากเห็นความสนุกเวลาเจอหน้าผม
อ่าอ่า เออจะให้ขำตลอด
เจอหน้าพวกผมเอ้ยมึงทำอะไรพวกกูขำหน่อยดิ
อ่าเนี่ย
เฮ้ยมึงเล่นตลกให้กูดูหน่อยดิคือเราอะก็เข้าใจเขานะเพราะเขาเสพความเป็นตลกของเรา
อ่า
ถอดแมสถอดแมสเดี๋ยวคนจำหน้าไม่ได้
เดี๋ยวผู้จัดจำหน้าได้ไม่ใช่ละคร
เอ้ยงานแค่นี้ก็ลงคิวไม่ทันแล้วเนี่ยมันเต็มไปหมดแล้ว
นี่ นี่นอนจนที่นอนบุ๋มมาสี่ปีกว่าแล้วเนี่ย สปริงสเปิงงอหมดแล้วเนี่ยเออคือส่วนมากคนก็จะจำภาพเรา
อันนี้ขำว่ะ
แบบว่า
ไม่ต้องเล่าแล้วของมึงได้ขำแล้ว
ที่นอนยุบอ่ะนอนจนโอ้โหนอนจนหมอนแตกมาสี่ห้าใบแล้ว คือถ้าขอเราดีๆ
ครับ
หรือใช้กิริยาอะไรกับเราดีๆเนี่ย
อ่า
เรายินดีที่จะถ่ายเหมือนที่แม่แตนพูดแหละแต่บางคนอ่ะเขาเหมือนแบบเวลาเขานั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆมันจะมีความ
อ่า
show off ของของเขาอ่ะให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยกูสามารถเรียกมันมาได้เหมือนเราเดินผ่านอ่ะเฮ้ยมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดิ
นี่กวักมือเรียกมา
ตกลงอยากถ่ายหรืออยากถ่ายวะ นึกออกไหมพี่เฮ้ยมาถ่ายรูปหน่อยดิ
อ่าอ่า
ต้องลุกมานึกเรานึกในใจ
เอออยากถ่ายมาถ่ายกับเรา
อยากถ่ายก็ลุกมาเราเราก็อยากจะพูดนะแต่เราก็ไม่สามารถแสดงออกอะไรได้เยอะแสดงออก
เออ
ใช่
มากก็อย่างที่แม่แตนพูดคบ
ก็หาว่ายิง
แอคไงพวกมึงไม่เหมือน
แอค
เออ
เดิมกันแล้ว
เรื่องถ่ายรูปอะเมย์อย่างของลุงอะก็มี
นี่
อ่า
คือเหมือนทำนองว่าเคยไปไปร้านต้นไม้แล้วไปเจอคุณป้าคนหนึ่งเขาก็จำเราได้ก็บอกอุ้ยหนูหินเอออะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกับป้าหน่อยมามาเราก็อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้เราก็ยิ้มยิ้มรอนานมากอันไหนกล้องไหนคะบอกเอากล้องหนูไงเอากล้องหนูถ่าย
กล้องหนู
กล้องหนูถ่ายแล้ว
กล้องในโทรศัพท์มือถือหนูอะหนูเอาของ
ใช่เออ เอากล้องเอากล้องหนูมาถ่ายแล้วก็
แล้วส่งไลน์ให้ป้าไง
เอาแล้วหนูจะส่งให้ป้ายังไงวะแล้วก็เลยเราก็เลยถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลยไปลงไอจีบอกว่าเออเนี่ยนะถ้าป้าเจอนะหนูถ่ายมาให้แล้ว
โอ้โห
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะส่งให้แกยังไงอะแต่ว่าแกก็แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่ของจักรบุ๋มนี่เคยถึงขั้นโดนเอาปืนจ่อหัวเลยเหรอ
ถ้าคุณจะ
อ่ะใช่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 
เรื่องเป็นไงอ่ะ
คือคนน่ะคนเขาเขาเขาเห็นเราเป็นตลกอะแต่บางทีเขาอินกับความเป็นตลกของเราเยอะเกินไป
อ่าอ่า
เราก็เล่นตลกสนุกสนานเราก็ไม่ได้คิดอะไร และคนที่อินอินแบบนี้เยอะมากนะครับมีปาแก้วมาบนเวทีก็มี
อุ้ย
แต่อันนี้หนักสุดเลยผมกำลังเล่นเล่นก็เล่นมุกอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับมีด่านตำรวจ
อืม
มีด่านแล้วก็เนี่ยเมาแล้วดูผมเสร็จกินเหล้าไม่เจอด่านจอดนอนข้างๆด่านนะไม่ต้องขับไปเดี๋ยวตำรวจจับอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เล่นคนดูก็ฮาบึ้มบั้มบึ้มบั้มสนุกสนานสักพักลงมากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่เขาเดินมาเลย <coughs> เมื่อกี้มึงพูดอะไรวะ
เอา
อ๋อเล่นมุกครับพี่ โอ้เอ๊ะเดี๋ยวยิงกับบานแม่งเลย
เฮ้ย
เอาเพื่อนมาช่วยอยู่อย่างเงี้ยผมผมก็ผลักมือเขาผมก็ผลักมือเขาแล้วบอกพี่พี่เล่นอะไรพี่ผมเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของร้านมาเห็นเจ้าของร้านก็เข้ามาชาร์จ
ครับ
แล้วก็จับปืนของคนนั้นเอาไว้แล้วก็พยายามดันผู้ชายคนนี้
ออก
ออกไปแล้วก็มีเสียงอะไรอื้ออึงบอกเฮ้ยเอาปืนมาจ่อหัวอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้มันต้องแจ้งตำรวจตำรวจเท่านั้นเอง พอชาร์จเข้าไปเอาตัวตอนนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายเกือบจะมีเรื่องมีราวใหญ่โตแล้วแต่ปืนก็มีคนแยกเอาไปแล้ว
แยกไปแล้ว
โอ้ยโชคดี
วันนั้นถ้าปืนลั่น
เองก็ตายไง
จ้า
ไม่น่าถาม ทำไมต้อง
ตอบให้น้อง
โมโห
เล่าเลยกูเนี่ย
เหมือนเขาไม่ชอบเราอ่ะเหมือนเขาไม่ชอบเราอ่ะ
เออแม่ โตเดี๋ยวกู้ห้าหมื่นเลยเดี๋ยวก่อน เนี่ยปล่อย
ไม่ไม่แต่ว่าน่ากลัวมากนะถ้ากระบุ๋มถ้าเกิดว่า
น่ากลัว
โอ้นี่
เหตุการณ์
น่ากลัว
โหดอ่ะนี่โหดอ่ะ
มันเกิดขึ้นแล้วแล้ว
ก็มีถึง